สวัสดีครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ผมประสบพบเจอด้วยตนเองครับ ย้อนกลับไปสมัยที่ผมเพิ่งจบมัธยมปลายใหม่ๆครับ ผมก็เดินทางเข้าไปที่ในเมือง เพื่อจะมากะเกียมตัวสอบเข้ามหาลัยแห่งหนึ่ง ผมนั่งรถสองแถวมากับเพื่อนอีกสองคนครับ จากบ้านผมเข้ามาในเมือง ระยะทางก็หลายร้อยกิโล กว่าจะมาถึงในเมือง ก็เกือบจะมืดพอดีครับ พอมาถึงผมกับเพื่อนก็เดินหาที่พักให้ใกล้กับมหาลัยมากที่สุดครับ ผมกับเพื่อนเดินไปใช้เวลาเกือบจะสองชั่วโมงครับ พอเดินไปสักพัก ก็ได้ไปเจอห้องเช่าแห่งหนึ่ง ซึ่งไกลจากมหาลัยพอสมควรครับ ผมกับเพื่อนก็เลยตัดสินใจเช่าห้องนั้นเลย เพราะเดินมาเกือบจะตีสองแล้ว แต่ไม่มีห้องว่างเลยครับ ห้องที่ผมเช่านั้น ก็เป็นตึกสองชั้น ห้องก็ออกจะทรุดโทรมไปหน่อยครับ แต่ราคาก็ไม่แพงมาก แต่ที่แปลกคือมีหลายห้องที่ว่าง แต่ไม่มีใครมาเช่าเลย แต่ผมกับเพื่อนก็ไม่ได้คิดอะไรมากครับ เพราะผมทั้งสองก็ยังไม่ได้ทานข้าวมาครับ ก็เลยตัดสินใจเช่าเลย แต่ผมกับเพื่อนที่มาด้วยตัดสินใจเช่าชั้นที่หนึ่งครับ เพราะขี้เกียจเดินขึ้นไปด้านบน พอเปิดเข้าไปในห้องก็ดูสะอาดดีครับ ผมกับเพื่อนก็เลยไม่ได้ปัดกวาดอะไรมากมายครับ พอผมกับเพื่อนจัดข้าวของกันเสร็จก็ชักชวนกันไปหาร้านอาหารแถบใกล้ๆกับที่พักครับ เพราะยังไม่ได้ทานข้าวเที่ยงกันเลยครับ แต่พอเดินไปสักพักก็โชคดีที่ยังมีร้านอาหารอยู่ใกล้แถวนั้นครับ พอพวกผมทานข้าวกันเสร็จแล้ว ก็เดินกลับมาที่พัก ผมก็รีบอาบน้ำเข้านอน เพราะต่างคนก็ต่างเพลียจากการนั่งรถทั้งวัน พออาบน้ำกันเสร็จ ก็ไหว้พระสวดมนต์ตามปกติ และก็เข้านอนเลยครับ แต่ในระหว่างที่นอนอยู่นั้น ผมก็ได้ยินเสียงอะไรไม่รู้ ดังมาจากข้างบนชั้นสอง เป็นเสียงเดิน เดี๋ยวก็เป็นเสียงหัวเราะ ผมก็คิดอยู่ในใจว่า พวกเขาทำอะไรกันดึกดื่นไม่ยอมหลับไม่ยอมนอน แต่ด้วยความเพลียผมก็หลับไป พอรุ่งเช้าผมก็ตื่นมา ผมก็รีบถามเพื่อนว่า ได้ยินเสียงอะไรไหมเมื่อคืน ที่ห้องด้านบนเขาทำอะไรกัน เดี๋ยวก็เดิน เดี๋ยวก็หัวเราะ เพื่อนบอกได้ยิน เพื่อนก็คงคิดเหมือนผมแหละ ก็เลยไม่ได้คิดอะไรมาก ผมก็เลยชวนเพื่อน ไปทานข้าวแล้วก็กลับมาติวหนังสือเตรียมสอบพรุ่งนี้ พอเดินออกมา ผมก็มองขึ้นไปด้านบน เพื่อดูห้องด้านบน เพื่อจะได้ทักทาย แต่ปรากฏว่า ไม่มีใคร ประตูหน้าต่างก็ไม่ได้เปิด พอทานข้าวกันเสร็จ ผมกับเพื่อนก็กลับมาติวหนังสือ ผมก็มองดูตรงบันไดทั้งวัน แต่ก็ยังไม่มีใครเดินลงมา แต่เสียงข้างบนก็เงียบนะครับ พอตกดึก ผมก็อาบน้ำเข้านอน แต่พอนอนไปสักพัก ก็ได้ยินเสียงเดินเหมือนเดิม แต่คราวนี้เป็นเสียงเดินใส่รองเท้าส้นสูง เดินไปเดินมา เดี๋ยวก็หัวเราะ เดี๋ยวก็ร้องไห้ เป็นเสียงของผู้หญิง แต่วันนี้ดังกว่าเมื่อคืนที่ผ่านมา ผมก็เลยสะกิดเพื่อนว่า ได้ยินไหม เพื่อนบอก ได้ยิน ก็นอนฟังอยู่นี่ ผมก็ว่ามันแปลกๆ มีคนอยู่ห้องด้านบน แต่ทำไมตอนกลางวันถึงไม่มีใครเดินลงมาไม่กินข้าวไม่กินน้ำกันหรือยังไง แล้วตอนกลางวันทำไมถึงไม่มีเสียงอะไรเลย ผมก็เริ่มสงสัยแล้ว แต่ผมก็เก็บความสงสัยนั้นไว้ก่อน เพราะพรุ่งนี้สอบ เสียงก็ดังอยู่อย่างนั้นแหละครับ ดังเป็นระยะระยะ พอรุ่งเช้า ผมก็จะไปสอบ ผมก็มองขึ้นไปด้านบน แต่ก็ไม่มีใครอีกเช่นเคย พอผมสอบเสร็จก็กลับมา จะเข้านอนในคืนที่สาม เพื่อรอฟังผลสอบ แต่คืนนี้ไม่มีเสียงนะครับ ผมก็เลยพูดเล่นๆกับเพื่อนว่า วันนี้เขาคงเหนื่อยละมั้ง ไม่เดินเหมือนทุกวันแล้ว แต่พอตกดึก เวลาประมาณตีหนึ่ง ก็มีเสียงเดินอีกครับ แต่คราวนี้ ไม่เดินอยู่ข้างบน ได้ยินเสียงเหมือนเดินอยู่ในห้องผมนี่แหละครับ ผมก็นึกว่าเพื่อนมันเดินไปเข้าห้องน้ำ แต่ที่แปลกคือมันจะเดินไปเข้าห้องน้ำอะไรตั้งหลายครั้งขนาดนั้น พอได้ยินเสียงเดินอีก ผมก็เลยลืมตาขึ้น เพื่อจะด่ามัน พอผมลืมตาขึ้น ผมก็มองไปข้างๆผม ที่เพื่อนมันนอนอยู่ ก็เห็นเพื่อนมันนอนตัวสั่นอยู่ ผมก็รู้ในทันทีเลยว่า เจอดีเข้าให้แล้ว แต่เสียงเดินก็เงียบไปแล้ว พอรุ่งเช้า ผมก็ถามเพื่อนว่า เป็นอะไรทำไมตัวถึงสั่น เพื่อนมันบอกผมว่า เห็นเงาดำๆเหมือนผู้หญิงผมยาวๆ เดินไปเดินมาที่ห้องเรา ผมก็เลยบอกเพื่อนว่า คงตาฝาดละมั้ง มันบอกผมว่า มันเห็นจริงๆ ผมก็ตัดบทด้วยการชวนมันไปทานข้าว พอตกค่ำ พอผมอาบน้ำเสร็จจะเข้านอน เพื่อนมันบอกผมว่า คืนนี้อย่าปิดไฟนะ ผมบอกผมนอนไม่หลับถ้าเปิดไฟไว้ เพื่อนมันบอกว่า เปิดเถอะ ผมก็เลยตามใจเพื่อน นอนเปิดไฟในคืนนั้น พอตกกลางดึกคืนนั้น ไม่รู้เป็นอะไร จู่ๆไฟมันดับเอง ผมก็หลับไม่รู้นานเท่าไหร่ ก็ได้ยินเสียงเดินอีก สักพัก เสียงก็เงียบไป ผมเลยลืมตาขึ้นมา เพื่อดูนาฬิกา แต่ยังไม่ได้ดู ผมก็มองไปเห็นเงา เป็นเงาของผู้หญิง ผมยาวจนถึงพื้น ยืนอยู่ใต้เท้าผมกับเพื่อน ผมตกใจมาก หัวใจแทบหยุดเต้น ตอนนั้นผมแข็งไปทั้งตัวเลยครับ ทำอะไรไม่ถูก คิดอะไรก็ไม่ออก พอรวบรวมสติได้ ผมก็ทำเหมือนไม่เห็นอะไร ก็นึกถึง พ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่นับถือให้มาช่วย จากนั้น ผมก็ข่มตานอนไม่รู้นานเท่าไหร่ รู้ตัวอีกที ก็เมื่อเพื่อนมันมาปลุก มันบอกว่า กลับบ้านเถอะ ผมก็ไม่พูดอะไรมาก รีบเก็บข้าวของ แล้วก็ไปทานข้าว แล้วก็จะขึ้นรถกลับบ้าน ในระหว่างเดิน เพื่อนผมก็ถามผมว่า เมื่อคืน เห็นเหมือนกันใช่ไหม ผมก็บอกว่า เห็น แต่พอไปถึงร้าน ผมก็ถามคนแถวนั้นว่า ห้องเช่าที่ผมเช่านั้น มีอะไรหรือเปล่า เขาได้ยินอย่างนั้นก็ตกใจกันครับ เขาถามผมว่า หนูอยู่ห้องเช่านั้นหรอ ผมก็บอกเขาไปว่า ใช่ เขาก็เลยเล่าให้ฟังว่า เมื่อหลายปีก่อน เคยมีผู้หญิงคนหนึ่ง ทะเลาะกับแฟน น้อยใจแฟน เลยใช้มีดแทงตัวเองตายที่ห้องเช่าแห่งนั้น หลังจากนั้น ก็เคยมีคนมาเช่าอยู่ แต่ก็เช่าอยู่ไม่นานนัก เขาก็ย้ายออกกันหมด คนที่มาอยู่ เขาเล่าให้ฟังว่า ได้ยินเสียงเดิน เสียงร้องไห้บ้าง เสียงหัวเราะบ้าง เขาก็เลยอยู่ไม่ได้ ห้องเช่าแถวนั้นเลยไม่มีคนเช่ามาตั้งนานแล้ว ผมได้ยินอย่างนั้นก็ตกใจไม่ใช่น้อยครับ แล้วเพื่อนๆล่ะครับ เคยประสบพบเจอเรื่องหลอนๆแบบนี้ไหมครับ ลองคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบคลิปแบบนี้ ก็ช่วยกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานเราด้วยนะครับ สวัสดีครับ